การก้าวต่อไปไม่ได้แปลว่า ลืมทุกอย่าง แต่คือ เลือกแบกมันไว้ อย่างเบา เวลาที่เราพูดถึงคำว่า ก้าวต่อไป หลายคนอาจเข้าใจว่า มันคือการลืมทุกสิ่ง ลืมทุกความเจ็บ ลืมทุกเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น แต่ความจริงก็คือ ไม่มีใครลืมได้จริง ๆ ค่ะ สิ่งที่เราเคยผ่าน มันจะยังอยู่กับเราเสมอ อยู่ในความทรงจำ อยู่ในความรู้สึก แต่สิ่งที่เราทำได้ คือ เลือกแบกมันไว้ อย่างเบา ไม่ใช่แบกด้วยความเจ็บจนเดินต่อไม่ได้ แต่คือการเรียนรู้ที่จะวางมันในหัวใจ ในแบบที่เราไม่ทุกข์เกินไปอีก การก้าวต่อไปไม่ได้แปลว่า คุณลืมคนที่คุณรักที่จากไป ไม่ได้แปลว่า คุณลืมความฝันที่พังทลาย ไม่ได้แปลว่า คุณลืมรอยแผลที่ยังอยู่ในใจ แต่มันคือการยอมรับว่าสิ่งเหล่านั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งของเรา และเลือกจะใช้มันเป็นพลังในการเดินหน้าต่อ เหมือนคนที่เดินทางไกลค่ะ เราอาจเริ่มต้นด้วยกระเป๋าใบใหญ่ เต็มไปด้วยของหนักๆ ที่ทำให้เราหยุดหายใจเหนื่อยเป็นระยะ แต่เมื่อเดินไปนานๆ เราก็จะค่อยๆ รู้ว่า อะไรควรเก็บไว้ อะไรควรปล่อยไป การก้าวต่อไปก็เช่นเดียวกันค่ะ เราไม่ได้ทิ้งทุกอย่างไป แต่เราเลือกที่จะพับเก็บมันอย่างเบามือ แล้วเก็บไว้ในมุมหนึ่งของหัวใจ ให้มันเป็นบทเรียน ไม่ใช่โซ่ตรวน หลายครั้งที่เราทุกข์ ไม่ใช่เพราะอดีตมันหนักเกินไป แต่เป็นเพราะเรากอดมันไว้แน่นเกินไปต่างหาก การก้าวต่อไป คือการผ่อนแรงในการกอด และเลือกถือมันไว้ ในแบบที่เรายังยิ้มได้ คุณไม่จำเป็นต้องลืมเพื่อที่จะเดินต่อไป แต่คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ว่าจะอยู่กับมันอย่างไร โดยไม่ให้มันทำร้ายคุณอีก บางครั้ง ความทรงจำก็เหมือนหนังสือเก่าเล่มหนึ่ง คุณอาจไม่ได้เปิดอ่านมันทุกวัน แต่คุณรู้ว่ามันยังอยู่ตรงนั้นเสมอ และในวันที่คุณพร้อม คุณสามารถเปิดอ่านมันได้ โดยไม่เจ็บปวด เหมือนวันแรกที่เขียนมันขึ้นมา นั่นแหละค่ะ คือความหมายของการก้าวต่อไป ไม่ใช่การปฏิเสธอดีต ไม่ใช่การฝืนลืม แต่คือการยอมรับและเลือกที่จะเดินหน้าต่อไปพร้อมกับมัน เพียงแค่เบาลงกว่าเดิม หากวันนี้คุณยังเจ็บอยู่ อย่ากดดันตัวเองว่าต้องลืมให้ได้ หรือว่าไม่ต้องคิดถึงมันอีกเลย แค่ถามตัวเองว่า ฉันสามารถแบกมันไว้อย่างเบาลงกว่านี้ได้ไหม เพราะทุกก้าวเล็กๆ ของการปล่อยวาง จะทำให้หัวใจคุณเบาขึ้น และพร้อมสำหรับการก้าวใหม่ๆ ที่กำลังรออยู่ข้างหน้า การก้าวต่อไปไม่ได้แปลว่าลืมทุกอย่าง แต่คือการเลือกที่จะเดินต่อ โดยไม่ให้เรื่องราวเก่าฉุดรั้ง และในวันที่คุณหันกลับมามอง คุณจะขอบคุณตัวเองว่า ดีแล้วที่ฉันเลือกก้าวต่อ การก้าวต่อไปไม่ได้แปลว่าลืมทุกอย่าง แต่คือเลือกแบกมันไว้อย่างเบา หากคุณรู้สึกว่าคำพูดเหล่านี้เติมพลังใจให้คุณได้ อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราเติบโตต่อไปนะคะ เพราะทุกวันเราจะมีคำคมและกำลังใจดีๆ มาฝากคุณเสมอ
การก้าวต่อไปไม่ได้แปลว่า ลืมทุกอย่าง แต่คือ เลือกแบกมันไว้อย่างเบา เวลาที่เราพูดถึงคำว่า ก้าวต่อไป หลายคนอาจเข้าใจว่า มันคือการลืมทุกสิ่ง ลืมทุกความเจ็บ ลืมทุกเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้น แต่ความจริงก็คือ ไม่มีใครลืมได้จริงๆ ค่ะ สิ่งที่เราเคยผ่าน